เอาละครับ ผมจะพามาเก็บของดอกไม้อัพ Lynette กันนะครับ ตอนแรกผมจะเริ่มจากตรงนี้เลย ตรงนี้มี2จุดที่2มันอยู่บนเขาตรงนี้เลย ไปจุดที่3กันเลย Let's go อยู่บนเขานี่เลย ไออันนี้มันอยู่ข้างล่างละมุดผมโดนมันสอยล่วงไป <laughs> อยู่ข้างล่างนี่เลย ตรงข้างล่างนี่มันจะมี3ต้น อีกต้นหนึ่งอยู่ข้างหลังผมนะ ผมไม่เห็นตอนแรก นี่เลยเราก็ให้เราหันหน้ากลับนะ พอเราเก็บต้นนั้นเสร็จ เราไปจุดต่อไปกันเลย
Too slow. Squall and Fury. Upon the gale.
ข้างหน้าอะไรล่ะ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างนี่เลยนะ วิ่งมาแล้วเลี้ยวซ้ายอยู่ข้างล่าง จุดต่อไปกัน จุดนี้เนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างนู่นเลยนะ มันจะเป็นเหมือนน้ำตกหรือว่าน้ำอะไรสักอย่างนี่แหละ มันจะอยู่ข้างล่างนู่น นี่ไงลงข้างล่าง มันจะมีตัว มันมีจะมีกล่องเวล2อยู่ จุดต่อไปกัน จุดนี้แล้ว วิ่งมาหันหลังก็เจอเลย แล้วก็วิ่งตรงไป อยู่ตรงนี้เลย
Too slow.
อยู่ตรงนี้อีก2ต้น จุดต่อไปกัน จุดต่อไปก็อยู่ตรง เราวาร์ปมาตรงดันเจียนนะ ถ้าใครยังไม่เปิดก็วิ่งมาแล้วกันนะ แล้วก็หันหน้าออกมามันก็จะเจออะไรอยู่ตรงนี้ จุดต่อไปให้เราวาร์ปไปตรงเสาวาร์ปอะ เหมือนเดิม อันนี้ก็จะวิ่งไปข้างหน้าก็จะเจอเลย ตรงนี้เนี่ยผมกลัวละมุดผมตายผมกางโล่เฉยๆนะ ไม่มีอะไร วิ่งผ่านมา เห็นไหม มันจะอยู่บริเวณตรงเสาน้ำอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ พัซเซิลน้ำอ่ะ สักอย่างนี่แหละ มันมีสามจุด เน็ตผมอาจจะปิงนิดนึงนะแม่งหมุนติ้วติ้วติ้วเก็บไม่ได้สักที อยู่ตรงนั้นเลย ตอนนี้ผมหาไม่เจอนะ ผมหาอยู่ โอเค ไปจุดต่อไปกันเลย จุดนี้บินมา มันอยู่ใต้ต้นไม้2ต้นนี้นะ บินออกซ้ายมา จุดต่อไปกันเลย
The wind rises.
จุดนี้อาจจะไกลนิดนึงนะ เพื่อไปกด เอ้ย เพื่อไปเก็บ เอ้ย ถูกแล้ว เพื่อไปเก็บต้นเดียว
Squall and Fury. Too slow.
มันจะอยู่ข้างล่างใต้ต้นไม้นี่เลย เก็บไม่ได้สักที รวมทั้งหมดที่ผมเก็บได้นะ ที่ผมดูในกระเป๋า มันได้ประมาณ 69 อัน มันตกเลี่ยเสียหายไปประมาณ 4-5 ดอกละมั้ง